ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Air Superiority ครับวันนี้เรามีโอกาสได้พูดคุยอย่างละเอียดเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดที่จัดว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจของสาย adventure touring นั่นคือ BMW F เจ็ดร้อยห้าสิบ GS สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งในคลิปนี้เราจะไล่ตั้งแต่ภาพรวมของรุ่นใหม่ ราคาจำหน่ายเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลังสมรรถนะจริง อัตราสิ้นเปลือง เอ็ม พี จี โลกความเป็นจริงห้องโดยสาร ความสบาย พื้นที่เก็บของ ระบบ Infotainment and การเชื่อมต่อรวมถึงระบบความปลอดภัยและช่วยเหลือผู้ขับขี่ โดยไม่มีหัวข้อแยกชัดเจนเราจะเล่าในลักษณะของบทเดียวต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนนั่งฟังเรื่องราวแบบครบทุกมิติครับ ขอเริ่มจากการกล่าวทักทายและภาพรวมก่อนเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนนักบิดทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Air Superiority อีกครั้งครับวันนี้ผมตื่นเต้นมากที่ได้มาเจอรถรุ่นนี้ เพราะ BMW F เจ็ดร้อยห้าสิบ GS เป็นรุ่นที่ได้รับความสนใจไม่น้อย ด้วยเหตุผลหลายประการทั้งชื่อเสียงของแบรนด์ BMW Motorrad และการที่รุ่นนี้ถูกวางให้เป็นตัวกลางในสาย GS ที่ไม่หนักเกินสำหรับผู้ขี่ระดับกลาง แต่ยังคงความสามารถด้านทัวริงและแอดเวนเจอร์ไว้ได้อย่างดี ซึ่งในตลาดเมืองไทยเองก็มีข้อมูลจำกัดมาก ทำให้วันนี้เราได้สรุปข้อมูลที่มี พร้อมสังเคราะห์ให้เห็นภาพเดียวจบ เพื่อให้คุณผู้ชมสามารถตัดสินใจได้ว่ารุ่นนี้เหมาะกับคุณหรือไม่ ในแง่ขององค์การใช้งานจริงในประเทศไทย แวดล้อมถนนสภาพอากาศและสไตล์การขี่เราจะมาดูกันครับสำหรับ What's New for สองพันยี่สิบห้า นั้นตามข้อมูลที่มีแม้อาจไม่พบการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในทุกประเทศ แต่ในหลายตลาดรุ่นนี้ได้รับการปรับเรื่องโทนสี ใหม่ชุดแต่งและอาจมีออปชั่นเสริมที่ถูกเพิ่มเข้ามา เช่นระบบเชื่อมต่อ Infotainment และการเชื่อมต่อบรอดแบนด์เพิ่มขึ้น รวมถึงอาจมีแพ็กเกจที่ปรับความสูงเบาะหรือชุดช่วงล่างให้เหมาะกับผู้ขี่หลากหลายมากขึ้น ข้อมูลสำหรับประเทศไทยระบุว่า BMW F เจ็ดร้อยห้าสิบ GS รุ่น Standard มีเครื่องยนต์ แปดร้อยห้าสิบสาม ซีซี ให้กำลังสูงสุดประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิดประมาณ แปดสิบสาม นิวตันเมตร ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าสนใจในคลาสนี้สำหรับตลาดไทยข้อมูลนี้ถูกเผยออกมาคร่าวๆโดยเว็บซิกวิวระบุว่าเครื่องยนต์ แปดร้อยห้าสิบสาม ซีซี รับกำลังสูงสุด เจ็ดสิบเจ็ด บี เอช พี สำหรับรุ่นในไทยส่วนราคาจำหน่ายในไทยของรุ่น สองพันยี่สิบสี่ เคยอยู่ที่ประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาทสำหรับรุ่นนำเข้าซึ่งอาจไม่ใช่ราคาปัจจุบันของปี สองพันยี่สิบห้า แต่เป็นจุดอ้างอิงได้ เมื่อกล่าวภาพรวมเสร็จแล้วมาดูรายละเอียดเรื่อง Pricing กันครับในตลาดไทยณเวลาที่มีข้อมูลรุ่น สองพันยี่สิบสี่ ของ F เจ็ดร้อยห้าสิบ GS อยู่ที่ประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาทไทยซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่เบา แต่สำหรับแบรนด์ BMW Motorrad และความสามารถที่ให้มาก็ยังถือว่าให้คุณค่าได้ในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ผมคาดว่าอาจมีการปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยตามอัตราแลกเปลี่ยน ภาษีนำเข้าและออปชันที่เพิ่มเข้ามาสรุปคือหากคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ทัวริงระดับพรีเมียมที่พร้อมลุยทั้งในเมืองและนอกเมือง รุ่นนี้ต้องถูกพิจารณาอย่างจริงจัง แต่ก็ต้องเตรียมงบให้พร้อมซึ่งในช่องนี้เราจะแนะนำให้คุณมองถึงทั้งค่าใช้จ่ายแอบแฝง เช่นประกันภัยการบำรุงรักษาและการเสริมออปชั่นเพราะแบรนด์พรีเมียมมักมีต้นทุนสูงกว่าแบรนด์ทั่วไป จากนั้นมาถึง เครื่องยนต์ ระบบส่งกำลัง สมรรถนะ ในเรื่องนี้ เอฟ เจ็ดร้อยห้าสิบ จี เอส ใช้เครื่องยนต์แบบ parallel twin สองกระบอกสูบขนาน ขนาด แปดร้อยห้าสิบสาม ซีซี อัตราส่วนกำลังอัดประมาณ สิบสองจุดเจ็ด หนึ่ง ส่งกำลังผ่านเกียร์ หก สปีดแบบแมนนวลตามข้อมูลพบว่าให้กำลังสูงสุดราว เจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าและแรงบิดประมาณ แปดสิบสาม นิวตันเมตร ทั้งนี้ชุดโครงสร้างของรุ่นนี้รวมถึงเฟรมแบบสตีลนิยามว่า Engine as Stressed Member เพื่อเพิ่มความแข็งแรงและลดน้ำหนัก สำหรับการใช้งานจริงเครื่องยนต์ไซส์นี้ให้ทั้งแรงเพียงพอสำหรับการเดินทางทางไกล และความคล่องตัวในการใช้งานในเมือง ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นเพราะไม่ใช่รถใหญ่มากจนใช้งานลำบากในเมือง แต่ในขณะเดียวกันก็มีศักยภาพเกินพอสำหรับการทัวร์กึ่งออฟโรดเบาๆ แม้จะไม่เน้นลุยดินลึก ตามที่รีวิวกล่าวไว้ว่าแม้จะใช้ลุยเล็กน้อยได้ แต่ไม่เหมาะกับเส้นทางโหดๆนัก ในด้านของระบบส่งกำลังหลายคนอาจสงสัยว่ามีระบบคลัตช์ช่วยหรือเกียร์อัตโนมัติหรือไม่ จากข้อมูลมาตรฐานรุ่นนี้เป็นเกียร์ หก สปีดแมนนวลซึ่งผู้ขี่ยังคงได้สัมผัสความสัมพันธ์ระหว่างมือและเครื่อง แต่แบรนด์อาจมีออปชั่นเสริมเช่น Quick Shifter หรือระบบช่วยเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ใช้คลัตช์ซึ่งในรายการออปชั่นของ BMW Motorrad สำหรับรุ่น จี เอส มักพบอยู่ แม้ข้อมูลอาจไม่ได้ยืนยันโดยตรงสำหรับประเทศไทย นั่นหมายความว่าคุณจะได้ทั้งความสนุกและประสิทธิภาพในขณะขี่ ควบคุมเกียร์ได้อย่างแม่นยำและระบบส่งกำลังที่รองรับการใช้งานหลากหลาย สรุปคือเครื่องยนต์และเกียร์ของรุ่นนี้ให้ทั้งความแรงที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันและทัวร์ พร้อมกับการควบคุมที่ดี ต่อไปมาดูที่ อัตราสิ้นเปลือง Economy Real World เอ็ม พี จี ซึ่งเป็นหนึ่งในประเด็นที่ผู้ซื้อถามกันมาก โดยเฉพาะในเมืองไทยเพราะค่าครองชีพและราคาน้ำมันมีผลต่อการใช้งานจริง แม้ข้อมูลสำหรับ เอฟ เจ็ดร้อยห้าสิบ จี เอส ในไทยอาจไม่ครบถ้วนแต่จากแหล่งอ้างอิงต่างประเทศระบุว่ารุ่นนี้มีอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง ลิตร หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งถ้าแปลงเป็นระยะทางในหน่วยไมล์หรือ เอ็ม พี จี โดยประมาณแล้วถือว่าสูง กลางในคลาสรถขนาดนี้ เมื่อคิดในสภาพใช้งานจริงในประเทศไทย ทั้งเมืองต่างจังหวัดและอาจมีสภาพจราจรหนาแน่นหรือขึ้นลงเขา การใช้งานอาจอยู่ที่ราว ห้าถึงหก ลิตร หนึ่งร้อย กิโลเมตร หรือมากกว่าขึ้นกับสไตล์การขี่ด้วย เช่นขี่เร็วดึงรอบสูงหรือแบกของเยอะซึ่งหมายความว่าหากคุณใช้มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้เดินทางไกลอย่างสม่ำเสมอ อาจคาดหวังได้ว่าเมื่อถังน้ำมัน สิบห้า ลิตร ตามข้อมูล จะมีระยะทางใช้งานได้โดยประมาณราว สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย กิโลเมตร ก่อนเติมใหม่ขึ้นกับสภาพและสไตล์การขี่โดยเฉพาะถ้าขี่ทางหลวงในประเทศไทยที่ใช้รอบสูงและมีลมต้าน ก็อาจลดลงอีกอย่างไรก็ตามถือว่าเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีในแง่ของอัตราสิ้นเปลืองหากเทียบกับขนาดเครื่องยนต์ แปดร้อยห้าสิบสาม ซีซี และความสามารถด้านทัวริง แล้วมาถึง ห้องโดยสาร ความสบาย พื้นที่เก็บของ ซึ่งเป็นอีกปัจจัยที่สำคัญมากสำหรับมอเตอร์ไซค์สายทัวริง รุ่น F เจ็ดร้อยห้าสิบ GS แม้จะไม่ใช่รถทัวริงขนาดใหญ่มาก แต่ยังให้ความสบายที่โดดเด่นจุดแรกคือเบาะสูง แปดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ตามข้อมูลในไทยซึ่งหมายความว่าผู้ขี่อาจจะต้องมีช่วงขาและความสูงพอสมควร แต่ที่ดีคือตัวรถถูกออกแบบให้ตำแหน่งผู้ขี่อยู่ในลักษณะที่ไม่ชันมาก และมือจับแฮนด์อยู่ในตำแหน่งที่สบายสำหรับการขี่ระยะไกล ส่วนเรื่องของพื้นที่เก็บของนั้น แม้มอเตอร์ไซค์แบบแอดเวนเจอร์รุ่นนี้จะไม่ได้มีห้องเก็บของในตัวมากเหมือนรถทัวร์ จี ที หรือสกูตเตอร์ แต่สามารถติดตั้งออปชั่นกระเป๋าข้าง กล่องท้ายได้อย่างดี เพราะพื้นฐานของตัวรถถูกออกแบบให้รองรับการทัวร์และการบรรทุกสัมภาระได้ โดยไม่มีข้อมูลชัดเจนว่าในรุ่นไทยจะมีกล่องท้ายหรือไม่ แต่ผู้ใช้งานหลายคนมักเลือกเสริม เพื่อให้รองรับการเดินทางระยะไกลและแบกสัมภาระได้มากขึ้น นอกจากนี้ระบบช่วงล่างและท่านั่งของรุ่นนี้ถูกวิจารณ์ว่าให้สมดุลดีระหว่างความนุ่มและการควบคุม โดย Motodreamer ระบุว่า แม้ไม่นิยมใช้ลุยหนักแต่ท่านั่งและการควบคุมในโค้งบนถนนลาดยางทำได้ดี สรุปคือ F เจ็ดร้อยห้าสิบ GS เป็นรถที่เมื่อนั่งแล้วไม่รู้สึกว่าเบาะสูงเกินไปจนลำบากมากในเมือง แต่ก็ต้องระวังสำหรับผู้ขี่ที่มีความสูงไม่มาก และยังพร้อมสำหรับการเดินทางแบบทัวร์ได้อย่างเหมาะสม พูดถึง Infotainment และการเชื่อมต่อ ซึ่งในยุคนี้ถือเป็นหัวใจของมอเตอร์ไซค์พรีเมียม รุ่น F เจ็ดร้อยห้าสิบ GS มีข้อมูลว่าใช้หน้าจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที ที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้และรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถดูข้อมูลการขี่ โทรศัพท์และแอปพลิเคชันบางส่วนได้โดยไม่รบกวนความสนใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ขี่สมัยใหม่ให้ความสำคัญ อย่างไรก็ดีข้อมูลที่เฉพาะเจาะจงสำหรับตลาดไทย เช่นแอป BMW Connected หรือบริการเสริมอื่นๆ อาจจะยังไม่ชัดเจน แต่จากข้อมูลสากลระบุว่า F เจ็ดร้อยห้าสิบ GS มีอุปกรณ์มาตรฐานในระดับดีและมีออปชันเสริมได้เช่น Quick Shifter Keyless Go เชื่อมต่อโทรศัพท์และกล้องแอคชั่น ซึ่งหากผู้ใช้งานในไทยเลือกซื้อและเพิ่มออปชัน ก็สามารถทำให้มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้เป็นศูนย์กลางด้านเทคโนโลยีได้ แนะนำว่าผู้ซื้อควรตรวจสอบว่าโหมดการเชื่อมต่อ อัปเดตซอฟต์แวร์ ระบบนำทาง การแสดงผลบนหน้าจอได้รับการรองรับในประเทศไทยหรือไม่ เพราะบางครั้งฟีเจอร์อาจต่างกับตลาดยุโรปหรืออเมริกา ในส่วนของความปลอดภัยและระบบช่วยผู้ขับขี่ ถือว่า F เจ็ดร้อยห้าสิบ GS มีมาตรฐานค่อนข้างสูงสำหรับมอเตอร์ไซค์สายแอดเวนเจอร์ ทัวริง ระบุว่ามีระบบ เอ บี เอส ที่สามารถปิดได้ในบางโหมด และมีโหมดขี่หลายโหมด Ride Modes เช่น Road Rain และในบางตลาดอาจมีระบบ Traction Control Dynamic อี เอส เอ ช่วงล่างปรับอัตโนมัติ เป็นต้นซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยในสภาวะต่างๆ จุดนี้ผู้ซื้อในไทยควรตรวจสอบว่าออปชันไหนเป็นมาตรฐานและออปชันไหนเป็นเสริม เพราะมอเตอร์ไซค์พรีเมียม Custom มีหลายระดับให้เลือกหากคุณใช้งานเดินทางไกลหรือในเส้นทางที่มีลมแรง ฝนตก ถนนเปียก ระบบช่วยเหล่านี้มีความสำคัญมาก นอกจากนี้ผมแนะนำให้ติดตั้งอุปกรณ์เสริมด้านความปลอดภัย เช่น จี พี เอส ติดตาม กล้องบันทึกเหตุการณ์ ระบบกันขโมยเพิ่มเติมเพราะต้นทุนซ่อมหรืออะไหล่แบรนด์พรีเมียมในไทยมักสูงกว่ายี่ห้อทั่วไป สุดท้ายคือ บทสรุป ครับเมื่อดูข้อมูลทั้งหมดแล้ว BMW F เจ็ดร้อยห้าสิบ GS รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมากสำหรับผู้ที่มองหามอเตอร์ไซค์สไตล์แอดเวนเจอร์ ทัวริง ที่ให้สมรรถนะดีความคล่องตัวในเมืองและความพร้อมสำหรับเดินทางไกล ในขณะที่ยังคงเป็นแบรนด์พรีเมียมที่มีมูลค่า อย่างไรก็ตามมีข้อที่ผู้ซื้อควรพิจารณาให้รอบคอบ เช่นราคาจำหน่ายในไทยออปชั่นที่ติดมาแล้วกับรุ่นนั้นๆ ว่าเป็นมาตรฐานหรือเสริม ความสูงเบาะและช่วงขาผู้ขี่การรองรับบริการหลังการขายและอะไหล่ในประเทศไทย และอัตราสิ้นเปลืองจริงในการใช้งาน ซึ่งโดยรวมแล้วถ้าคุณสามารถรับค่าใช้จ่ายได้ และต้องการประสบการณ์ที่ครบด้าน F เจ็ดร้อยห้าสิบ GS น่าจะตอบโจทย์แต่ถ้าคุณใช้งานในเมืองเป็นหลักมากกว่าอาจเลือกตัวเลือกราคาเบากว่านี้ได้ หากคุณอยากให้ผมช่วยเปรียบเทียบรุ่นใกล้เคียง หรือหาข้อมูลราคาในไทยล่าสุดพร้อมโปรโมชั่น ผมยินดีมากครับขอบคุณทุกคนที่ชมจนจบแล้วเจอกันในคลิปถัดไปของช่อง Air Superiority ครับ